สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยากจะพาทุกคนมาร่วมรับชมและร่วมฟังเรื่องราวที่ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญของประเทศไทย และยังเป็นสิ่งที่ทำให้โลกทั้งโลกหันมามองเราอย่างไม่เชื่อสายตา เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ไม่ใช่เพียงแค่การพัฒนาเครื่องจักรหรือเทคโนโลยีธรรมดาธรรมดาแต่เป็นการก้าวข้ามขีดจำกัดที่หลายประเทศไม่คิดว่าไทยจะทำได้ และนั่นก็คือการผลิตเครื่องบินรบสมัยใหม่ด้วยน้ำมือของคนไทยเอง ความจริงแล้วถ้าเราย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ไทย เราจะเห็นว่ากองทัพไทยเองก็เคยมีบทบาทสำคัญในการพัฒนายุทโธปกรณ์ต่างๆ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเรายังคงต้องพึ่งพาการนำเข้าจากประเทศมหาอำนาจ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรถถังหรือระบบอาวุธทันสมัยต่างๆ ประเทศไทยเคยถูกมองว่าเป็นเพียงผู้บริโภคด้านการทหาร ไม่ใช่ผู้ผลิตแต่ในครั้งนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทีมนักวิศวกรไทย นักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญด้านการบินได้ร่วมแรงร่วมใจกันภายใต้การสนับสนุนของรัฐบาลและกองทัพอากาศไทย เพื่อพัฒนาเครื่องบินรบที่ไม่เพียงแต่จะตอบสนองความต้องการของประเทศ แต่ยังสามารถแข่งขันในเวทีโลกได้ด้วย การเปิดตัวเครื่องบินรบที่ผลิตเองในประเทศไทยได้สร้างความตื่นตะลึงไปทั่วโลก สื่อต่างชาติพากันประโคมข่าวสื่อในภูมิภาคอาเซียนถึงกับยกให้เป็น การปฏิวัติด้านอากาศยาน ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเพราะปกติแล้วการผลิตเครื่องบินรบสมัยใหม่ไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องใช้ทั้งความรู้ขั้นสูงเทคโนโลยีล้ำสมัยและเงินลงทุนมหาศาลแต่ไทยก็สามารถก้าวผ่านข้อจำกัดเหล่านี้มาได้ หลายคนอาจสงสัยว่าเครื่องบินรบที่ไทยผลิตขึ้นมานี้มีความพิเศษอย่างไร ทำไมถึงทำให้โลกตกตะลึงคำตอบก็คือเครื่องบินรบลำนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินธรรมดา แต่เป็นการรวมเอาเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดมาไว้ด้วยกัน ระบบเรดาร์ที่ติดตั้งมีความสามารถตรวจจับได้ไกลและแม่นยำกว่ารุ่นที่เคยมีอยู่ในภูมิภาค ระบบอาวุธถูกออกแบบให้สามารถรองรับการโจมตีได้หลายรูปแบบ ทั้งการโจมตีทางอากาศพื้นดินและแม้แต่การต่อต้านเรือรบระบบการบินยังใช้เทคโนโลยีล่องหนหรือ stealth ที่ช่วยลดการตรวจจับจากเรดาร์ศัตรู ซึ่งสิ่งเหล่านี้ปกติแล้วเราจะเห็นแค่ในประเทศมหาอำนาจ เช่นสหรัฐอเมริการัสเซียหรือจีนแต่วันนี้ประเทศไทยก็มีแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ทุกคนทึ่งก็คือการที่ทีมงานไทยสามารถออกแบบโครงสร้างให้เหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศและภูมิอากาศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ เครื่องบินรบนี้ถูกทดสอบมาแล้วในหลายสภาวะ ทั้งอากาศร้อนจัดความชื้นสูงและยังทดสอบการบินต่อเนื่องระยะยาว เพื่อให้มั่นใจว่ามันสามารถใช้งานได้จริงในสภาพแวดล้อมของเรา ซึ่งจุดนี้ทำให้เครื่องบินรบที่ผลิตโดยไทยมีความได้เปรียบกว่าหลายประเทศที่ต้องนำเข้ามาจากต่างแดน เพราะเครื่องบินที่ออกแบบในภูมิอากาศยุโรปหรืออเมริกาบางครั้งไม่เหมาะสมกับการใช้งานในเขตร้อน กระบวนการผลิตเองก็เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจอย่างยิ่ง เพราะเกือบทั้งหมดเกิดขึ้นในประเทศไทย ตั้งแต่การออกแบบการสร้างโรงงานประกอบไปจนถึงการทดสอบในสนามบินพิเศษที่สร้างขึ้นเพื่อโครงการนี้ คนไทยจำนวนมากได้มีโอกาสเข้ามามีส่วนร่วม ไม่ว่าจะเป็นวิศวกรนักออกแบบโปรแกรมเมอร์ หรือแม้แต่นักศึกษาที่เพิ่งจบการศึกษาและเข้ามาเรียนรู้จากของจริง สิ่งเหล่านี้นอกจากจะสร้างความภาคภูมิใจให้กับประเทศแล้ว ยังสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่กล้าที่จะฝันและกล้าที่จะทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ สื่อระดับโลกบางแห่งถึงกับบอกว่า นี่คือการเปลี่ยนเกมของไทยเพราะไม่ใช่ทุกประเทศที่จะสามารถก้าวเข้าสู่อุตสาหกรรมการผลิตเครื่องบินรบได้ง่ายๆปัจจุบันมีเพียงไม่กี่ประเทศในโลกเท่านั้นที่ทำได้ และไทยก็ได้เข้าไปอยู่ในรายชื่อนั้นแล้ว ความสำเร็จครั้งนี้ยังอาจจะเปิดประตูให้ไทยสามารถส่งออกเทคโนโลยีหรือแม้แต่ขายเครื่องบินให้กับประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งไม่เพียงแต่จะช่วยเสริมความมั่นคงทางการทหาร แต่ยังสร้างรายได้มหาศาลให้กับเศรษฐกิจไทยด้วย แน่นอนว่าการเดินทางมาถึงจุดนี้ไม่ได้ง่าย มีทั้งอุปสรรคปัญหาและคำวิจารณ์มากมายหลายคนเคยบอกว่าเป็นไปไม่ได้หลายคนหัวเราะเยาะว่าไทยจะสร้างเครื่องบินรบเองได้อย่างไร แต่วันนี้ทุกคนต้องหันกลับมามองและยอมรับว่าสิ่งที่เคยคิดว่าเป็นไปไม่ได้ ได้เกิดขึ้นจริงแล้ว และนี่ก็แสดงให้เห็นถึงพลังของความมุ่งมั่นและความตั้งใจของคนไทย ที่ไม่ยอมแพ้ต่อคำสบประมาท สิ่งที่ผมอยากจะเล่าต่อไปก็คือผลกระทบที่เกิดขึ้นหลังจากเครื่องบินรบลำนี้ถูกเปิดตัว แน่นอนว่ากองทัพไทยได้รับการยกย่องในระดับสากล แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือความภาคภูมิใจที่เกิดขึ้นในหมู่ประชาชน คนไทยจำนวนมากออกมาพูดถึงความสำเร็จนี้ในเชิงบวก มีการแชร์คลิปการแสดงความเห็นและการให้กำลังใจแก่ทีมงานผู้ผลิตอย่างล้นหลาม เด็กๆและเยาวชนหลายคนบอกว่าอยากจะเป็นนักบินหรือนักวิศวกรในอนาคตเพราะแรงบันดาลใจจากเหตุการณ์ครั้งนี้ นั่นหมายความว่าไม่ใช่แค่เครื่องบินรบที่ไทยได้ แต่เรายังได้อนาคตที่เต็มไปด้วยความฝันและแรงบันดาลใจใหม่ๆ ในด้านภูมิรัฐศาสตร์การที่ไทยสามารถผลิตเครื่องบินรบเองได้ย่อมส่งผลต่อความสมดุลของภูมิภาคอาเซียน ประเทศเพื่อนบ้านต่างจับตามองเพราะนี่คือการยกระดับขีดความสามารถของกองทัพไทยไปอีกขั้น และยังทำให้ไทยมีอิสระทางการทหารมากขึ้น ไม่ต้องพึ่งพาการซื้อจากต่างประเทศเหมือนที่ผ่านมา ประเทศมหาอำนาจเองก็กำลังวิเคราะห์ว่าการก้าวกระโดดของไทยครั้งนี้จะส่งผลต่อการค้าอาวุธและการจัดสมดุลกำลังในภูมิภาคอย่างไร สิ่งที่น่าภูมิใจที่สุดก็คือการที่ทุกอย่างเริ่มต้นจากศูนย์ ไทยไม่ได้เป็นประเทศที่มีทุนมหาศาลเท่ากับมหาอำนาจ แต่ด้วยความมุ่งมั่นความคิดสร้างสรรค์และความร่วมมือของทุกฝ่ายทำให้เราสามารถสร้างสิ่งที่โลกไม่คิดว่าจะทำได้ขึ้นมาจริงๆ และผมเชื่อว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น เพราะเมื่อเราได้สร้างเครื่องบินรบสำเร็จแล้ว ความมั่นใจและความรู้ที่สั่งสมจะทำให้เราก้าวไปต่อในอนาคต อาจจะเป็นการผลิตโดรนทางการทหารที่ล้ำสมัย เรือรบหรือแม้กระทั่งการพัฒนาอวกาศของไทยเองก็เป็นไปได้ ดังนั้นเรื่องราวในวันนี้ไม่ใช่เพียงแค่การเปิดตัวเครื่องบินรบใหม่ แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การตื่นขึ้นของประเทศไทย เป็นการประกาศให้โลกเห็นว่าไทยไม่ธรรมดา และเราสามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ด้วยน้ำมือของเราเอง หลายคนอาจจะมองว่าเครื่องบินรบที่ไทยผลิตขึ้นมาในครั้งนี้อาจเป็นเพียงการทดลองหรือแค่การสร้างภาพ แต่ความจริงแล้วนี่คือโครงการที่มีการวางแผนอย่างเป็นระบบยาวนานนับ10 ปี ตั้งแต่การวิจัยเทคโนโลยีพื้นฐาน การสร้างทีมงานไปจนถึงการจัดหาวัสดุและการร่วมมือกับพันธมิตรทางวิทยาศาสตร์ในหลายประเทศ ไทยไม่ได้ทำทุกอย่างโดยลำพังแต่เลือกที่จะเรียนรู้สิ่งที่ขาดจากต่างชาติ แล้วนำกลับมาพัฒนาด้วยวิธีคิดของคนไทยเอง จนออกมาเป็นผลงานที่ไม่ใช่การลอกเลียนแบบ แต่เป็นการสร้างเอกลักษณ์ใหม่ที่มีความเป็นไทยอยู่ในนั้น ในขั้นตอนการออกแบบเครื่องบินรบลำนี้มีการใช้ซอฟต์แวร์คำนวณการไหลของอากาศขั้นสูง เพื่อให้รูปทรงของเครื่องมีความคล่องตัวและมีประสิทธิภาพสูงสุด วิศวกรการบินเล่าว่าแค่การปรับมุมปีกหรือส่วนหัวเพียงไม่กี่องศา ก็สามารถเปลี่ยนสมรรถนะการบินได้อย่างมหาศาล ทีมงานต้องทำการจำลองการบินนับพันครั้งในคอมพิวเตอร์ ก่อนจะนำต้นแบบมาทดสอบจริงในอุโมงค์ลม และสุดท้ายก็นำไปบินทดสอบจริงในสนามทดสอบพิเศษ ทุกขั้นตอนเต็มไปด้วยความท้าทายและความกดดัน เพราะถ้าเกิดความผิดพลาดแม้เพียงเล็กน้อย อาจหมายถึงการสูญเสียทั้งโครงการ แต่สิ่งเหล่านี้ก็ไม่ทำให้ทีมไทยหยุดเดินหน้า อีกสิ่งที่หลายคนไม่เคยรู้ก็คือ การผลิตเครื่องบินรบหนึ่งลำไม่ได้มีแค่โครงสร้างและเครื่องยนต์ แต่ยังต้องมีระบบควบคุมไฟฟ้าซอฟต์แวร์การสื่อสารและอุปกรณ์เสริมอีกนับพันชิ้น ซึ่งทีมงานไทยสามารถผลิตได้เองมากกว่าครึ่ง ส่วนที่เหลือเป็นการร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญในต่างประเทศ แต่สิ่งสำคัญคือการถ่ายทอดความรู้กลับมาทำให้คนไทยสามารถดูแลปรับปรุงและพัฒนาเครื่องบินได้เองในอนาคต ไม่ต้องพึ่งพาต่างชาติอย่างที่ผ่านมา เมื่อถึงวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ภาพของเครื่องบินรบลำนี้ที่ทะยานขึ้นฟ้าท่ามกลางเสียงเชียร์ของคนไทยนับหมื่น เป็นภาพที่สะท้อนถึงความภาคภูมิใจที่ยากจะบรรยาย บางคนถึงกับน้ำตาคลอเพราะไม่คิดว่าจะได้เห็นประเทศไทยมีความสามารถในระดับนี้จริงๆ เสียงเครื่องยนต์ที่ดังกึกก้องไม่ใช่แค่เสียงของเหล็กและเชื้อเพลิง แต่เป็นเสียงของความพยายามความทุ่มเทและความฝันของคนไทยทั้งประเทศ ในระดับโลกความสำเร็จนี้ยังทำให้ไทยถูกจับตามองในฐานะ ผู้เล่นรายใหม่ ในอุตสาหกรรมการบินและการทหารมีหลายประเทศเริ่มแสดงความสนใจที่จะเข้ามาศึกษาความร่วมมือ หรือแม้แต่เจรจาเพื่อซื้อเครื่องบินรบจากไทย เพราะราคาที่แข่งขันได้และการออกแบบที่เหมาะสมกับภูมิอากาศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะ หากการเจรจาเหล่านี้เกิดขึ้นจริง ไทยจะไม่เพียงแค่มีความมั่นคงทางการทหารเพิ่มขึ้น แต่ยังสามารถสร้างรายได้มหาศาลให้กับประเทศ นอกจากนี้โครงการนี้ยังสร้างแรงกระเพื่อมไปยังหลายวงการ ไม่ว่าจะเป็นวงการศึกษาที่เริ่มมีหลักสูตรใหม่ๆเกี่ยวกับการบินและการออกแบบอากาศยานเพื่อรองรับความต้องการบุคลากรในอนาคต วงการอุตสาหกรรมที่ได้รับโอกาสในการพัฒนาชิ้นส่วน เทคโนโลยีและนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องและวงการสังคมที่ได้เห็นตัวอย่างชัดเจนว่าเมื่อคนไทยร่วมแรงร่วมใจกันเราก็สามารถทำสิ่งที่โลกคิดว่าเป็นไปไม่ได้ แม้จะยังมีบางเสียงที่ตั้งคำถาม เช่นเครื่องบินนี้จะใช้งานได้จริงในภารกิจจริงหรือไม่ หรือไทยจะสามารถผลิตจำนวนมากได้จริงหรือไม่ แต่สิ่งที่ชัดเจนแล้วก็คือก้าวแรกได้ถูกสร้างขึ้นแล้ว และก้าวแรกนี้มีค่ามากที่สุดเพราะมันจะเป็นแรงผลักดันให้ก้าวต่อไปเกิดขึ้นตามมาอย่างแน่นอน ท้ายที่สุดเรื่องราวของเครื่องบินรบไทยไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของกองทัพ ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของเครื่องจักร แต่มันคือเรื่องของความฝันความพยายามและศักยภาพของคนไทยทุกคนที่ได้แสดงออกมาให้โลกเห็นว่า ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศเล็กๆที่จะยอมอยู่เงียบๆอีกต่อไปแต่เราคือประเทศที่พร้อมจะก้าวขึ้นมามีบทบาทในเวทีโลก และพร้อมจะสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ด้วยน้ำมือของเราเอง